เอาล่ะสิ ก็ติดยูโรวันที่ หก เยอรมันเจ้าภาพฉลุยเข้ารอบทีมแรก ด้านโคเอเชียส่อแววปิ๋วหลังไม่สามารถคว้าชัยนัดที่สองเกิดอะไรขึ้น พร้อมจับตาอังกฤษและบิ๊กแมตช์กระทิงจะขวิดมะกะโรนีหรือไม่มาติดตามกัน เอาล่ะสิครับคุณผู้ชม ยูโรวันที่ หก รู้แล้วรู้รอดกันเป็นที่เรียบร้อยครับ มาดูสรุปผลการแข่งขันกันก่อนนะครับ คู่แรก สองทุ่มเนี่ยโครเอเชียเสมอกับอัลเบเนีย สอง ประตูต่อ สอง ครับ ขณะที่ ห้าทุ่มเนี่ยเยอรมันเอาชนะฮังการี สอง ประตูต่อ ศูนย์ ก่อนที่คู่เช้านะครับของวันที่ ยี่สิบ อย่างง่วงเลยครับ สกอตแลนด์เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ทีมแรกฉลุยชัดเจน
ครับ
เยอรมันเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยกับ
อืม ครับ
โอ้โหการแข่งขันที่เข้มข้นเร้าใจขอคู่เยอรมันก่อนเลยนะครับ
อืม
วันนี้ผลการแข่งขันฮังการีสนุกนะ
ครับ
แต่ก็เป็นไปตามคาด
อืม
คือต่อให้เอาเยอรมันไปโยนน้ำก็ยังไงก็เข้ารอบ
ก็คู่
<chuckles>
ใช่ ก็คู่เยอรมันเป็นคู่ที่สองของวันนะครับ เตะเวลา ห้าทุ่ม เยอรมนีนี่ก็เจ้าภาพ แล้วก็เกมแรกก็สามแต้มมาแล้วด้วยการถล่มสกอตไป ห้าหนึ่ง เกมนี้ก็ยังมาตรฐานสูงนะครับ เจอฮังการีที่ก็เกมแรกก็แพ้สวิตมาก็ไม่มีไดพลิกล็อก ผมว่าเยอรมันยิงน้อยไปด้วยนะบิ๊กแชมป์ ถ้าดูจากโอกาสที่มีอ่ะ
ครับ
อืม ได้ดูป่ะ เกมนี้ได้ดูป่ะ
เกมนี้ได้ดูนิดนึง
อืม ก็ต้องบอกว่า line up จัดมา
คือก่อน ก่อนการแข่งขันนี่ เออ ลุยเลย สอน
line up จัดมานี่ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะครับ เพราะว่าก็เรียกว่าเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมเลยนะครับ กองหน้าฮาแวร์ตนะครับ ตัวรุกมีฟอร์เรนเวียส มีกุนโดกา แล้วก็มีมูเซล่า มูเซล่านี่ก็ตอนนี้เป็นดาวซันโวฟุตบอลยูโรครั้งนี้อยู่นะ เพราะว่ายิงไปสองประตูแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
กองกลางมีโทนี่โครส มีโรเบิร์ตอัลลิชเหมือนเดิมนะครับ มีโจนาธานทา มีลูดิเกอร์ มีคิมมิช มีมิเทลสตัด แล้วก็ประตูนอยเออร์เหมือนเดิมเลย ส่วนฮังการีนี่คงต้องฝากความหวังกับโดมินิกโซบอสไล playmaker กัปตันทีมจากลิเวอร์พูล แต่วันนี้ก็ยังเป็นวันที่เงียบนะ Flashscore ให้คะแนนแค่ หกจุดสี่ ต่ำกว่าทางซาไลอีกนะครับ แล้วก็กองกลางอย่างนากี้อย่างเชเฟอร์นี่ก็โอ้โหหวังผลยาก แบ็กซ้ายจากบอลมัด อย่างมีลอสเคอร์เคส วันนี้ดีหน่อยคะแนนได้ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ แต่โดยภาพรวมก็วันนี้ก็พึ่งกูลักชี่เยอะ ไม่งั้นทางด้านฮังการีคงโดนมากกว่านี้นะครับ ก็
ครับ
ไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับ โอกาสสร้างสรรค์เยอรมันประตูลุ้น สิบเก้า ครั้งอ่ะบิ๊กแชมป์มันมันเซ็งตรงนี้แหละ ตรงที่ว่ายิง สิบเก้า ครั้งตรงกรอบหกได้แค่เนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดหกห้า แต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเยอรมันใช้โอกาสเปลืองนะครับ ส่วนฮังการียิง สิบเอ็ด ครั้งเหมือนกัน อันนี้ก็ใช้โอกาสเปลืองไม่ได้สักลูกนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
ต้องบอกว่าเยอรมันหมดจดนะครับ นำเร็วเลยตั้งแต่ต้นเกมมันก็เลยทำให้ความกดดันมันน้อยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าฮังการีเนี่ยกลับมาไม่ได้เพราะว่าก็เยอรมันได้เร็วนะครับ อืมแค่
อืม อืม
เล่นแป๊บเดียวอ่ะ แค่สามนาทีนี่ก็ขึ้น อ่ะ ขออภัย ยี่สิบสอง นาทีก็ขึ้นนำแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นมูเซล่าประสานงานกันกับกุนโดกานก็โอ้โหเด็กคนนี้ไม่มีข้อกังขานะผมว่าอังกฤษต้องเสียดายแหละที่แบบเออเสียเพชรเม็ดงามไปให้เยอรมันแล้วก็มูเซล่ายิงเบิกร่องนาทีที่ยี่สิบสองนะครับ
ใช่ อืม
แต่ว่าอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือตรงที่ว่าท้ายครึ่งแรกอ่ะ สี่สิบห้าบวกสอง ฮังการียิงเข้าไปได้จากโรแลนด์ซาไลแล้วมาโดน วี อาร์ ยึดจากล้ำหน้าตรงนั้นน่ะมันเลยทำให้เหมือนฮังการีเนี่ยฝ่อนะครับพอจะเหมือนจะกลับเหมือนจะกลับเหมือนจะหลับแต่ก็กลับมาไม่ได้นะฮะจนมาครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนเอาฟูคุก
เออ เออแต่ ลล้ำจริงนะล้ำจังหวะนั้นล้ำจริงนะ
ล้ำจริงล้ำจริงอยู่แล้วแล้วคือก็ต้องชมว่ายูโรครั้งนี้พอมี
ล้ำชัวร์ เออ
semi เช็คล้ำหน้าแบบ semi automate มันก็เลยไม่ต้องมาขยับเส้นเหมือนพรีเมียร์ลีกไง
อาๆ
เออ
ๆ ๆคือยังไงนะ Semi Automate คือ
แล้วก็ครึ่งหลังนี่เยอรมัน
คือแบบว่า แบบว่าแบบตีเส้นเลยเหรอแบบรู้เลยว่า
มันก็ตีมันก็แบบว่าเช็คมาเลยเคลียร์เลยล้ำหน้ามากมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแบบปลายสตั๊ดหรือหัวไหล่อะไรมันไม่ต้องมานั่งขยับเส้นแบบพรีเมียร์ลีกไงไม่ต้องมาดูเส้นเขียวเส้นแดงแบบ
อา เออ ๆ ๆใช่ๆ
onside offside นะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยเยอรมันก็โอกาสเยอะแต่ว่ายิงไม่ได้ก็เลยเลือกเปลี่ยนหน้าอาชีพอย่างฟูคุกลงมาแทนฮาแวร์ตแล้วก็เลรอยซาเน่ลงมาแทนฟลอเรนเวียตนะครับฟูคุกนี่ก่อนหน้านี้แม่งยิงบอลขึ้นอัฒจันทร์แฟนบอลแขนหักเลย
เออ <laughs>
เออ
นี่กอง นี่กองหน้า
แล้ว
Dortmund ใช่ไหม?
ใช่กองหน้าดอร์ทมุนด์นะครับ
เออ
แล้วก็จนมานาทีหกสิบเจ็ดแหละได้ สองศูนย์ จากกุนโดกานนะครับจากการแอสซิสต์ของมิเทลสตัดแบ็กจากสตุตการ์ดก็พอได้ สองศูนย์ ก็เหมือนปลดล็อกทุกอย่างอ่ะแล้วเยอรมันก็ไม่เอาอะไรละก็มีเปลี่ยนเอมเรชานมาแทนอันริชมีแทนมีเปลี่ยนคิดฟูลิตปีกจากสตุตการ์ดมาแทนมูเซล่าแล้วก็มีอุนดาฟลงมาเติมตำแหน่งกองหน้าแทนกุนโดกันก็ไม่มีประตูเพิ่มก็เชื่อว่าเป็นสามแต้มที่สวยงามของเยอรมันคือเป็นทีมแรกที่เข้ารอบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีหกแต้มจากสองนัดเพราะว่าเมื่อกี้คู่หลังก็เสมอกัน
ครับ ครับ
หนึ่งหนึ่ง ด้วยทำให้เยอรมันการันตีเข้ารอบก็ตามสภาพแต่ก็ย่อมยอมรับว่าไม่เปรี้ยงปร้างแล้วก็เริ่มเห็นจุดอ่อนของเยอรมันคือใช้โอกาสเปลืองนะครับอืม
อ๋อ อันนี้เข้าสเข้าสองเกมด้วยเปล่า
อ่าส่วนฮังการีก็
เยอรมันน่ะ ถูกเปล่า เข้า สอง เกมเลยตลาดหุ้น
ใช่เข้าสองเกมเลยเกมล่าสุดนี้ชนะฮังการีนี่ก็พอดีแต่ว่าไม่เฮเต็มเพราะว่ามันแค่สองไงถ้าสามมาถึงจะเฮเต็ม
โอ้โฮ อืม โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่เพราะฮังการีเกมแรกนี่เสียรางวัดมาเยอะไงแพ้สวิสขาดหนึ่งต่อสามเกมนี้ก็เลยเยอรมันยิงสองถือว่าเฮนิดหน่อยถ้ายิงเต็มถึงจะเฮเต็มถ้ายิงสามถึงจะเต็มข้อ
โหดนะ ไม่น่าเสียงเสียง เสียงเซียนสนดูแผ่ว ๆ โอ้โฮ ยิงกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้วันนี้ผมเหนื่อยวันนี้ผมหลายที่แต่ว่ารักบิ๊กแชมป์ที่สุดรักบิ๊กแชมป์สุด
<laughs> เออ เออ
เออ
โอ้โฮ เรามีแชมป์สุดด้วยนะ
คลิปคุณนี่ คลิปคุณนี่อังกฤษคนดูสามหมื่นเมื่อวานนี่ก็ฝรั่งเศสคนดูเกือบสี่หมื่นนะคุณสุดยอดเลยอ่ะเออคนตามช่องคุณตั้งแปดแสน
<laughs> โอ้บารมีเซียนสน เออบารมีเซียนสน
คนตามช่องคุณตั้งแปดแสนเยอะกว่า Facebook เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะ Facebook เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ยังคนตามแค่สามแสนนะยังต้านแรงกระดูบินไม่ได้อ่ะ
<laughs>
เขา คน คนก็ถามกันนะ กระดู้บินมีจริงด้วยเหรอครับ คุณไม่ตอบเขาเลยในคอมเมนต์น่ะ บอกกระดู้บินนี่มันคืออะไรครับ มีจริงหรือแค่พูดขึ้นมาแบบลอย
อ้าว คุณไม่ คุณไม่เห็นท่ากูแลตอนสไลด์เหรอ กระดู้บินเปล่า
ๆกระดู้ อันนั้น อันนั้นคือกระดู้บินเหรอ เออ ก็เยอรมันตามเป้านะฮะ
<laughs>
เยอรมันก็กระดู้บิน
ครับ
บิน บินเข้ารอบเป็นทีมแรก
อืม ๆใช่ๆ
เออ ก็ไม่มีอะไรพลิกล็อกวันนี้ จะพลิกล็อกก็ไอ้คู่หัวคู่ท้ายนี่แหละ
เออ นี่จะ จะถามคู่โคตรมัน พี่ว่ามันสุดนะให้เกรดเลยนะ
คู่แรก
คู่แรกมันมาก
อืม
เซียนสนมันเกิดอะไรขึ้นวะมันแบบ
คู่แรกนี่ อ่ะให้โครเอเชียอัลเบเนียกับระหว่างเมื่อวานตุรกีกับจอร์เจียไหนมันกว่า
โค อุ๊ย แต่ บ เมื่อวานมัน จอร์เจียมันก็มันไง แต่ว่าจอร์เจียสกอร์มันห่างไง มันมาห่างตอนจบมันมาโดนตอน
เออ เออ
แต่ว่าโครเอเชียอะ คือแฟนทั้งโลกแม่ง แม่งติดตามว่า เฮ้ย โครเอเชียน่าจะกลับมา เซียนสนเองก็บอกว่า เฮ้ย
อา
มันน่าจะกลับมาเกมนี้
ใช่
เจอแอลเบเนียไม่น่ายาก
อา
อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวขอเกมก่อน เมื่อวานผมฟันธงว่าเยอรมันต้องมี
เออ
สองศูนย์ สามศูนย์ ขึ้นไปถูกเปล่า แบบ โอ้โฮ เป็นไง
คุณแม่งคนไม่ธรรมดา
แล้ว แล้วบิ๊กแชมป์มาบอกว่า เฮ้ย ห่างไปเปล่า อะไรอย่างงี้ เป็นไง จริง ๆ อะ จริง ๆแม่งต้อง
เออ
สาม ด้วยนะ เพราะว่าถ้าดูจากโอกาสอะ ถูกไหม
<laughs> ยูยังติดกับสกอร์สามศูนย์
ส่วนโค ส่วนโครแอตนี่แม่ง โอ้โฮ หมากรุกพัง ขุนโดนรับประทาน
อะไรอะ
ม้าโดนกิน
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออ
ก็หลายคนบอกว่า อ่า อย่างผมได้คุยกับอาจารย์เพชรมา อย่างเงี้ย อดีตกรรมการเดอะสตาร์ก่อนเกมนี่ ระหว่างเกมนี่อาจารย์เพชรถึงขนาดส่งไลน์มาหาบอก โครแอตเป็นไรวะ อะไรอย่างงี้ แบบ โอ้โห วันนี้นี่ จริงๆจากตัวไม่น่าเกลียดนะบิ๊กแชมป์ ออกจะเปิดเกมรุกด้วย
ครับ
เพราะว่าถึงขนาดเล่นหลังสาม แล้วก็มีเอาเปริซิตไปเล่นวิงแบ็กอ่ะ ก็คือเปิดเกมรุกเต็ม steam อ่ะ คือถ้าดู line up ถือว่าวันนี้สลัตโกดาเลตค่อนข้างกล้าเสี่ยงแล้วนะครับ
อา
แล้วก็มีใช้แบบตัวตัวกองหน้าลงคู่เลยคือคามาริชกับเปโตวิช เอ่อ กับเพชรโควิช
อืม
แล้วก็ playmaker ก็ยังนำโดยโควาชิช
อือ ๆ
โบโซวิช แล้วก็ลูก้าโมดิชเหมือนเดิม แต่ปัญหามันคือความโรยลาในเกมรับอ่ะ
ครับ
อันนี้คือชัดเลยว่าแบบจริงๆคือสตาร์ของอัลเบเนียนี่ถือว่าน้อยมากนะ มีแค่แบบไอเลมานายเคยเป็นเด็กปั้นบาซ่า มีทางด้านอัสลานี่ใช่ไหมของอินเตอร์
ครับ ๆ
มีตัวอย่างไอ้บาชลามี่ได้เล่นในเซเรียอา แล้วก็ประตูมีสตาโคชาอย่างเงี้ย มีแบ็คขวาอย่างฮีไซเคยเล่นนาโปลี มีเบลัสชิมซิตี้แนวรับของ ของอตาลันตา แต่ดูแล้วมันก็เกรดแบบ คือก็ยังเป็นรองโครเอเชียถูกไหมครับ แต่ว่า
ใช่ๆ
เปิดมาแม่งเซอร์ไพรส์เลย สิบเอ็ด นาที ลาชี่จัดไป โอ้โห พาดหัวเลย โคแอต โคแอตยับหมากรุกสะเทือน โมอิดสะอื้น
<chuckles>
เออ โดนลูก หนึ่งศูนย์ ไป โอ้โห งงกันทั้งบางอ่ะ ผมก็แบบ ฮะ โดนเร็วอีกแล้วเหรอ อะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
แต่แล้ว แล้วคือมีเวลาทั้งครึ่งแรกนะ แม่งโครเอเชีย แม่งกลับมาไม่ได้อะ เมื่อกี้ผมไปจัด เก้าเก้า แฟนรายการส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยบอก โครเอเชียชุดนี้นี่ ยู ยู วัน ยู โอเวอร์ สี่สิบ เหรอครับ แบบ <chuckles> ผู้เล่นอายุเกินสี่สิบ
มันเร่งไม่ขึ้นน่ะ
บอลวีไอพีเร่งไม่ขึ้น
มันเร่งไม่ขึ้นสน
แล้วคือแบบ โอ้โห ชราภาพชัดเจน คือแบบ เออ ถึงคราวที่โครเอเชียต้องถ่ายเลือดถูกป่ะ บิ๊กแชมป์ดูแล้วว่าไงอ่ะ
เมื่อก่อนน่ะ ถ้าย้อนกลับไปสัก ห้า ปีที่แล้ว ถ้าเจอเกมแบบเนี้ย Perisic แม่งวิ่งเป็น วิ่งเป็นม้าเลยนะเว้ย
ใช่แบบแม่งวิ่งลากไปยิงแล้ว
แต่ว่า
แต่นี่คือแบบโรยลา
เออ มันช้าลงเยอะ แล้วก็การให้บอลของ Modric อาจจะแบบ เอ่อ ล ลุ่มลึกจริง แต่ว่าความเฉียบขาดมันหายไปเยอะนะ ถูกไหม
อืม
แล้วก็ประกอบกับ
คือโมดิชตอนเล่นที่มาดริดอ่ะ
เออ
เขาผมว่าเขาเล่นได้มาตรฐานเดิมโมดิชนะแบบ แต่ตอนอยู่มาดริดมันให้ไปมันมีตัวสดอย่างวินิซิอุสอย่างโรดิโก้อะไรมาโฉบไง
ถูกถูก
อย่างบาฮิมดิอาซ
คือไอ้เด็กพวกนี้บางทีมึงให้บอล ให้บอลย้อนหลังมานิดหนึ่ง มันยังวิ่งไปเอามาได้ถูกเปล่า แต่ว่า โอ้โฮ ชุดนี้มันวิ่งไม่ทันอะ
เออ
เออ
แต่ว่าพอมาอยู่โครเอเชียแม่งให้เปริซิชเงี้ยให้ไอตัวอย่างคามาริชแบบโอ้โหมึงให้เลยนี่แบบโดนค้อนหันมาแบบด่าแบบโอ้โหเฮียให้อะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งแบบครึ่งแรกอ่ะโดนนาทีสิบเอ็ดแม่งยังมีอีกตั้งเกือบสามสิบกว่านาทีครึ่งชั่วโมงแต่คือกลับมาไม่ได้อ่ะ
<chuckles> โอ้ เออใช่ๆถูกต้อง เออ ช้ามาก
จนมาครึ่งหลังเนี่ยสลัตโกดาลิดแก้เกมด้วยการส่งปาซาลิดตัวสดหน่อยอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยลงมาแทนโบโซวิชเปิดเกมลุกอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาซูซิตตัวจากซาวบวกลงมาก็แบบค่อยๆมีมิติหน่อยจนมาตีเสมอได้จากคามาริชนาทีที่เจ็ดสิบสี่เป็น
ครับ อืมๆ
หนึ่งหนึ่ง ถูกไหม
ครับ
แล้วคือผมว่าไอ้จังหวะที่โครเอเชียมา สองหนึ่ง อ่ะมันจากโมเมนตัมล้วนๆนะจากตอนที่อัลเบเนียเสียเสียเสียสมาธิเสียความมั่นใจอ่ะแบบเฮ้ยแม่งโดน หนึ่งหนึ่ง ว่ะคือถ้าหนึ่งถ้าถ้าวันนี้ได้แต้มเดียวอ่ะผมว่าอัลเบเนียเหนื่อยเพราะเกมแรกไม่มีแต้มมาไงก็เลยแบบ
เออใช่
ช่วงที่ใจหล่นอ่ะแล้วแม่งไปโดนนาทีเจ็ดสี่กับเจ็ดหกก็เลยโดนแซงนำ สองหนึ่ง จากไอโอนโกของยาซูล่าตอนแรกผมนึกว่าโอ้โหมาตรฐานโคแอตแม่งเคี่ยวแบบลากดินแม่งยังไงชนะแน่ สองหนึ่ง
อืม
เออก็เลยกลายเป็นว่าพอสลัตโกดาลิตปิดเกมด้วยการเอาเอาเปริซิตปีกกึ่งตัวลุกออกแล้วเอาบอร์นาโซซ่าแบ็กซ้ายอาชีพลงแล้วก็เอาคามาริตหน้าเป้าออกอ่ะแม่งกลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้อัลเบเนียบุกและจริงๆเราเห็นทรงอัลเบเนียบุกมาตั้งแต่ท้ายเกมไอ้นัดที่แพ้อิตาลีแล้วคือแบบเฮ้ยคือถ้าปล่อยเขาเล่นกับบอลเขามาได้นะแล้วโคแอตแม่งก็โดนจริงๆอ่ะหมากรุกสนั่นโมดิตสะเทือนโมดิตสะอื้น
อืม ๆ
<chuckles> ชิบหายโดน สองสอง
<chuckles>
เก้าสิบบวกห้าอันนี้คือแบบก็พลิกล็อกนะเพราะว่าถ้าดูอันดับถ้าดูอันดับ
เออ พลิกสิ
ranking อ่ะแม่งโครเอเชียอันดับ top สิบของโลกนะครับ top สิบนะ
ถูก ถูกต้อง
อัลเบเนียแม่งอันดับหกสิบหกอ่ะแล้วแบบโอ้โหซีวินโยคุมอ่ะแบบก็ต้องยอมรับว่าเป็นยังเป็นกุนซือ no name อ่ะเออแล้วคือแบบ
ใช่ เฮ้ยแอลเบเนียกับจอร์เจียนี่ ranking ใครด้อยกว่ากันวะ จอร์เจียนะ
จอร์เจียย่อยกว่าจอร์เจียด้อยกว่าแต่อัลเบเนียก็ถือว่าเกือบจะต่ำเกือบท้ายๆในฟุตบอลยูโรครั้งเนี้ย
เออ โซน ๆเดียวกันอะเนาะ โซน ๆเดียวกันกับ
เออเทือกๆเดียวกันอ่ะอืม
เออ ๆ โอ้ แต่สู้จริงแต่สู้จริง
โอ้โหแล้วคือแบบ โคแอตนี่พอวันนี้ไม่ชนะเนี่ยงานเข้าหนักเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมายความว่านัดสุดท้ายต้องชนะอิตาลีอ่ะ
เอ่อ อันดับ สาม ดีที่สุดนี่เอาทุกกลุ่มไหม หรือว่า
อันดับสามดีที่สุดคือเอาทั้งหมด สี่จาก สี่จากหกนะ
โอ้โฮ
แต่อันดับสามที่ดีที่สุดเข้าอีกต้องสี่ทีมมันก็ยังพอมีลุ้นแต่แบบไอ้อย่างแย่ๆนะโครแอตต้องไม่แพ้อิตาลีอ่ะ
โครเอเชีย อย่างแย่ ๆ สุดในมุมพี่ต้อง สาม แต้ม เอาจริง ๆ รอบเนี้ย ถ้าจะเข้ารอบนะ อันดับ สาม ดีสุดถูกไหม?
เพราะตอนนี้มีแต้มเดียว
โอ้โฮ
เออ
ยากแล้ว ถ้า สอง ถ้า สอง ก็ยากเซียนสน ผมว่านะ
แต่คือเมื่อกี้มันวันนี้แม่งผิดแผนเลยเพราะว่าคือจริงๆคือต้องชนะอัลเบเนียถูกไหมเพราะอัลเบเนียแม่งคือมึงอยู่
หรือว่าเขามีโอกาสวะ? อืม
Group of Death อะขออภัยขอแบบเรียกมึงอะคือมึงอยู่ Group of Death อะมีสเปนอิตาลีโครเอเชียแล้วถ้ามึงไม่เก็บอัลเบเนียนี่มึงงานช้างเลยนะ
อืม ก็จริง ๆ เซียนสนก็ออกตัวไว้อยู่แล้วว่า
<chuckles>
ยังไงควรจะต้อง
ใช
ชนะ
่
อัลเบเนียไว้ก่อนเพื่อเข้ารอบ
ใช่แล้วถึงแม้แบบไอ้สองหนึ่งกระเสือกกระสนแม่งแบบจริงๆเฉพาะกิจนี่ก็ไม่เฮแล้วนะแล้วแบบเออมึงไปโดนสองสองนี่คือแบบงานคิ้วเลยนะงานคิ้ว
เออ
<chuckles> งานเข้าเลยนะหมากก็ถึงบอกไงขุนกระจายม้าล้มโมดิชสะอื้นแบบโอ้โหวันนี้บอกเลยแบบคือไอ้ประเด็นไอ้ประเด็นเยอรมันนี่เรื่องเล็กเลยแต่โครแอตแม่งถ้าตกรอบแรกมานี่ฮาเลยนะ
<chuckles> เออๆ ก็ ก็จริง
เออ
ๆ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบเกินคาดเท่าไรนะ คืออย่างที่บอกว่า
อ่า
สะกิดอยู่แล้วว่า โครเอเชียแม่ง คราวนี้แม่งอายุแม่งเยอะเกินว่ะ แล้วประกอบกับยูโร
ใช่
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย โอ้โฮ คนที่ขับเคลื่อนนะ แม่งไม่ใช่นักเตะตัวเก๋า แม่งเป็นนักเตะดาวรุ่งนะ ที่เราสังเกตตั้งแต่เริ่มมา
ใช่คือเป็นทัวร์นาเมนต์ของเด็กอ่ะเป็นทัวร์นาเมนต์ของแบบสายเลือดใหม่ไม่ใช่แบบสดบทเก๋าอ่ะทัวร์นาเมนต์เนี้ยอืม
เออ ๆ แต่ว่าระยะยาวโครเอเชียก็อันตรายนะ ถ้าแม่งเข้าไปได้ ถือว่า แม่งจะเป็นทีมสไตล์เนี้ย พอเข้าไปรอบเขี้ยว
แต่มันจะไม่เข้าอ่ะดิเพราะว่ามันต้องไปเชียร์สเปนนะสุดท้ายให้ตบอัลเบเนียซึ่งก็ไม่รู้ว่าสเปนจะจริงจังแค่ไหนอ่ะถูกไหม
ๆ ปุ๊บเนี่ยเออ อา ก็จริง ถูกต้องๆ
เออเกิดอัลเบเนียมีแต้มหนึ่งแล้วมึงแพ้อิตาลีเออแล้วมึงแพ้มึงแพ้อิตาลีนี่มึงจบเลยแบบแบบแบบที่สี่เลยอะ <chuckles> แบบแบบมึงไม่ต้องไปลุ้นแบบแบบอันดับสามดีสุดเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติโครเอเชียแพ้อิตาลีแล้วสเปนเสมออัลเบเนียนี่มึงจบเลยนะ
โอ้โฮ
มึงไม่มีแม้แต่สองแต้มเลยนะ
พะโล้ยายนงเลย
เออ พะโล้จริงพะโล้จริงเพราะแบบโอ้วันนี้โครแอตสะเทือนอ่ะอืม
โอ้โฮ เออ ใช่ ๆ
แล้วคือ
อา
ทัวร์นาเมนต์นี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นยูโรครั้งสุดท้ายของโมดริชแล้วด้วยไงอืม
อา โอ้ ยังจะเล่นอีก เหรอ ยังจะเล่นอีกเหรอ <laughs>
เฮ้ยก็ขนาดโด้โหสามสิบเก้าเปเป้สี่สิบเอ็ดอะไรงี้ยังมาเลย
โม Modric เท่าไรตอนนี้ Modric Modric เท่าไร?
โมดริชตอนนี้เหรอเดี๋ยวผมเช็คให้ก็โหเยอะแล้วอ่ะสามสิบปลายๆแล้วอ่ะโมดริชตอนนี้นี่สามแปด
Modric สามแปด สามแปด
อืม
โอ้โฮ อีกรอบก็ สี่สอง
ก็ ฟุตบอลโลกสี่สิบไหวปะล่ะ
อาฟุตบอลโลกยังพอเป็นไปได้
ฟุตบอลโลกอาจจะยังพอไหว แต่ สี่สอง คงยากอะ <chuckles>
อ้าว ถามจริงโครเอเชียมันจะไม่ปั้นกองกลางแบบสไตล์ Modric ขึ้นมาแล้วเหรอวะ
มันก็
<chuckles> มันจะ
ถ้า ถ้าชุดนี้ก็มี
ใช้ยาวขนาดนี้นะ
ถ้าชุดนี้ก็มีแบบ เอ่อ โอ้โฮ มันก็มีเป มีปาซาลิช มันก็ไม่ได้ไง มันก็แบบ
ไม่ได้
มันก็ได้แค่เนี้ยแหละ เออ ไอ้ซูชิชก็ไม่ถึงอะ คือแบบพยายามปั้นแล้ว แต่วัตถุดิบมันไม่ได้ไง มันก็หมดยุคทองอะ เหมือนคล้าย ๆ เบลเยียมอะ
เออ เออใช่
อืม
ๆ
คือเขาไม่มีตัว
ใช่ เพราะ
ไม่ เขาไม่ใช่ไม่อยากใช้ แต่มันไม่มีตัวให้ใช้อะ อืม
อืม ๆ ก็จริง
แล้วขนาดโควาชิชเห็นแบบใน
ๆ
สาม ตัวกองกลางอะ อายุน้อยสุดแม่งยัง สามสิบ อะบิ๊กแชมป์
ถูก ถูก
สามสิบ นี่น้อยสุดในกองกลางแล้วนะ เพราะว่าอย่างโบโซวิชนี่ก็หนัก ก็ไปอยู่ทีมโด้อะ ปัจจุบันนี้ก็ สามเอ็ด อืม
เออ โอ้โฮ คงต้องรอสายเลือดใหม่อีกนานเลยนะ
ใช่ก็ น่าจะอำลาตามหมากรุกอะ เออ
ใช่ ๆ ๆ เออ
ครับ
นี่นึก นึกถึงโครเอเชียนี่นึกถึงพวก Boban
อา ๆ
Suker Rebrov นี่ใช่ไหม Sergei Rebrov เนี่ย
ไม่แน่ใจ แต่ Biscan ไง Igor Biscan ยุคนั้นใช่เปล่าเออ
เออ เออ Biscan ยุคนั้นนะ
Igor Tudor
อือ Igor Tudor Robert Jarni อะไรเงี้ย แต่ชุดนี้
เออ
ชุดนี้เก่งกว่านะ ชุดนี้เก่งกว่า คือชุดนี้แม่งความสำเร็จดีกว่า
ใช่แต่โครเอเชียสะอื้นอะวันเนี้ย คือแบบ โอ้โฮ มึงไปโดน
อือฮึ
เก้าสิบ บวก ห้า กองเชียร์เฉพาะกิจก็สะอื้น
เออ เออ ใช่ๆ
แล้วดูโอกาสดิ โอกาส โอ้โฮ โครแอตยิง ยี่สิบ ครั้งอะ พะโล้มากอะตรงกรอบ
อืม
ห้า ยิง ยี่สิบ ครั้งอะ
อืม
เออ แต่แบบก็ปล่อยให้อัลเบเนียยิง สิบห้า ครั้งตรงกรอบ เจ็ด กลายเป็นอัลเบเนียตรงกรอบเยอะกว่าอีกนะ
เออใช่
อืมเพราะฉะนั้นกองหน้าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่
เออแก้
อีกหนึ่งจุดที่โครเอเชียต้องโดนตำหนิ เพราะว่าแบบหลังจาก Mandzukic แขวนสตั๊ดไป แล้วก็แบบ มันก็ไม่มีตัวแบบฝากผีฝากไข้ไปตาม Davor Suker มาได้ไหม?
โอ้ย ไม่ได้ แก้ไขข้อมูลนี่ Sergei Rebrov มันยูเครน ขออภัย เออ
เออๆก็
ใช่ แต่เป็นรุ่น ๆเดียวกันแหละยุคนั้นน่ะ นะ
เรียบร้อย โครแอตวันนี้หนักสุดเลย
เรียบร้อย
อืม
ใช่ ๆ อา มาปิดท้ายคู่สุดง่วงของเรากันสักนิดหนึ่ง
โอ้โฮเมื่อกี้พากย์อยู่นี่พะโล้
สกอตแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์
พะโล้จริง
ผมเห็นคุณบ่นยับเลย ผมนั่งฟังอยู่คุณบ่นแบบ โอ๊ยง่วง
ผมไม่บ่นเท่าไร
ๆอะไร
พี่ชิดอะบ่นเยอะกว่าผมอีก <chuckles>
<laughs>
เออ
เออ ได้เป้าตามต้องการไหม
ก็มัน
สอง ทีมนี้
มันต้องเป็นบอกว่าบอลแบบซูเอี๋ยอะ มันก็ไม่ถึงขนาดฮั้วกันหรอก แต่แบบว่า คือก็ต้องยอมรับว่าถ้าทั้งคู่อยากลุ้นจนนัดสุดท้ายมันต้องแบ่งแต้มนะครับ เพราะสถานการณ์ในกลุ่ม เอ เนี่ย คือแน่นอนตัดเยอรมันทิ้งไปถูกป่ะบิ๊กแชมป์เข้ารอบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือถ้าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ถ้าเกิดสกอตเกิดไปแลกแล้วจะเอา สาม แต้ม แล้วกลายเป็นถ้าโบเบ๋ศูนย์เนี่ย เจอฮังการีนัดสุดท้ายนี่จบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ ส่วนสวิสเนี่ยเกิดไปแลกแล้วเกิดโด
เออใช่ๆ
เกือบโดนสกอต แต่เมื่อกี้ก็แม็กโทมิเนมีโอกาสหลายครั้งนะครับ ท้ายเกมเกิดไปเหลือ เกิดไปได้ศูนย์แต้มวันนี้แล้วกลายเป็นเหลือสามอ่ะ แล้วเหลือสามนะสุดท้ายสวิสเจอเยอรมัน แล้วถ้าสวิสแพ้นี่ก็จะเป็นสามแต้มที่พะโล้ที่ไม่อาจไม่รู้จะเข้ารอบอะไรหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแบบ
คือสกอต สกอตคิดว่าจะไปชนะฮังการีว่างั้นเถอะ
ใช่ สกอตคิดว่าจะไปเอาสามแต้มกับฮังการี แล้วสวิสคิดว่าอาขี้หมูขี้หมากูมีหนึ่งแต้มเกมนี้ก็ไม่แย่ ก็อย่างน้อยถ้าแย่ๆเลยเข้าที่สามดีที่สุดได้
<chuckles>
ก็เลยกลายเป็นแบบครึ่งหลังนี่พะโล้เลยลงมากิน
เออ
ลงมากินไข่กันเลยแบบไม่เอาอะไรเลยอะ
สภาพนะ
เออ
ไม่ผมไม่รู้ใครพูด
ก็เนี่ยแหละมันถึง
ผม ผมจำไม่ได้ว่า บอกว่าพอมันมีอันดับ สาม ที่ดีที่สุด แล้วแม่งทีมแม่งเล่นกันแก่วมากเลย
ผมพูดไงผมบอกพอมีอันดับ สาม ที่ดีที่สุด มันก็เลยแบบ มันไม่จำเป็นต้องกระเหี้ยนกระหือรือชนะกันขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นความสนุกของฟุตบอลยูโรครั้งนี้ที่แบบจากระบบ
เออ
สิบหก ทีมกลายเป็น ยี่สิบสี่ ทีม แล้วพอมัน มันไม่ลงตัวเรื่องเข้ารอบอะ มันไม่ มันจะไม่ตัดจาก สิบหก เหลือ แปด แปด เหลือ สี่ สี่ เหลือเข้าชิงถูกไหม มันก็เลยกลายเป็นแบบพอทีมมันไม่ลงตัวแล้วแม่งมีอันดับ
อืมใช่
สาม ที่ดีที่สุดก็เนี่ย กลาย กลายเป็นนำมาซึ่งเกมเมื่อสักครู่ที่เพิ่งจบคือสกอตกับสวิสแม่งไม่แลกกันเลยครึ่งหลังอะ
เอ
อืม
อๆแย่มาก
แล้วครึ่งแรกนี่ก็เกิดจากข้อผิดพลาดของทั้งคู่คือแบบไอ้ลูกแม็กโทมิเนยิงแม่งก็ไอ้ฟาเบียนแชร์สกัดพลาดแม่งเข้า จริงๆก็ไม่ควรเข้า ส่วนไอ้ลูกชากิรี่ยิงโอเคแม่งยิงสวยจริงแต่ก็จากเกมรับสวิต
ครับ
อ่ะ สกอตอย่างไอ้ลาวสตันเบอร์สองเอาตัวหมูอะไรจ่ายคืนหลังพลาดแล้วชากิรี่ก็ฉกไปยิง
เออ
ก็เป็นแมตช์ที่แบบโอ้โหแบบอ่ะถ้าเทียบอังกฤษแม่งก็พอได้สกอตกับสวิตเมื่อกี้นี่คือแบบฮัลโหลมากอืม
<chuckles> เฮ้ย หรือว่าเขาเล่นโซนเดียวกัน เขาเล่นแบบว่า ในเครือ ในเครือเนี่ยเขาเล่นแบบนี้จริงเปล่าวะ บอล <chuckles> ส
ไม่มีหรอกก็
สกอต สกอต เวลส์ อังกฤษ เขาจะเล่นแนวเดียวกันไหม เล่นแบบ นี้น่าเบื่อใช่ไหม
ก็ play safe ไงแบบว่าไม่เสียหายอ่ะก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายแล้วสกอตไปหวังเก็บฮังการีซึ่งก็เป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าฮังการีแม่งคือฮังการีอะผมว่าตกรอบเกือบ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดนัดสุดท้ายฮังการีแม่งไม่ชนะสกอตถ้าฮังการีชนะสกอตก็ยังมีอันดับสามลุ้นอันดับสามดีสุดนะ
อืม ๆๆอืม
เออเพราะฉะนั้นก็สกอตก็จะไปวัดเอานัดสุดท้ายส่วนสวิตค่อนข้างแบเบอร์ก็ถ้าไม่ถ้าไม่หนักหนาก็
โอ้โฮสี่แต้มยังไงก็เข้ารอบนะ สบายอยู่แล้ว สี่ แต้มเนี่ย จริง ๆ เข้ารอบแน่นอน
อืม
การันตี
อืม
สวิตเซอร์แลนด์ก็เลยเล่นแบบชิล
แต่ว่าเยอรมันจะโรคจิตไงจะแบบจะจะเอาชนะสามนัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มอะไรงี้เปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องไปไขว้สายคือเข้าอันดับหนึ่งของกลุ่มมันก็ดีนะเพราะเราจะไปเจออันดับสามกลุ่มอื่นถูกปะล่ะ
ๆ ใช่ ๆ ๆ อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญมาก
เออเออเพราะฉะนั้นเยอรมันก็อาจจะแบบกระเฮี้ยนกระหือรือสวิตก็อาจจะไม่มีแต้มกับเยอรมันก็ได้ไง
ความปลอดภัย เยอรมันขอแต้มหนึ่งก็ แชมป์กลุ่มแล้ว
ก็อันดับหนึ่งแล้วแต่ว่า
เออ
ก็มันจะแบบเอ้ยต้องเล่นในบ้าน entertain แฟนบอลเปล่าก็แบบเออต้องยิง
<chuckles> เออ
แต่ถ้าเยอรมันจะเอาแค่เสมอกับสวิตเหมือนไอ้สวิตเล่นกับสกอตเมื่อกี้นี่ก็โอ้โหจะเป็นความต่ำตมของยูโรเลยนะแบบโอ้โหไม่สนุกอะฮัลโหลอะแบบเออแบบมันไม่มีใครเล่นเพื่อจะเอาชัยชนะอะเออ
<chuckles> เออ เออ จริง ๆ
อืม
ก็เป็นสถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มที่อาจจะไม่ได้แบบเร้าใจ ถ้าเหลือ ถ้าเข้ารอบ สองทีมนะ
ใช่
โอ้โฮ สู้กันเดือด
โอ้โหใช่ถ้าถ้าเข้ารอบสองทีมอะไอ้สกอตกับสวิตเมื่อกี้แม่งแลกกันแน่นอน
ไฟแลบ ใช่ ๆยังไงก็ต้องสู้นะครับ
เออเออ
เออ แต่ตอนนี้พอมันเข้า
วันนี้ก็เลยไม่มีใครโคตรสู้กระดูบินเลย
เออ มันก็แบบตาม ตามเกม ก็มันสุดอย่างที่บอกว่า
เออวันนี้
คู่แรกอะมันสุดแล้ว บู๊กันมัน
ใช่ใช่คู่แรกโคแอตน้ำตาร่วง
เออ น้ำตาร่วง อะ มาเกริ่น ๆ หน่อย เพราะว่า โอ้โฮ วันนี้สิ ของแท้ สนุกแน่นอน
วันนี้หนักเลย วันนี้บิ๊กแชมป์พากย์สดดีกว่าไป
คือคู่แรกอาจ
วันนี้บิ๊กแชมป์พากย์สดคู่สเปนอิตาลีไป เดี๋ยวเข้าด้วยไป
ไม่ไหววันนี้มีวอล
เอาเปล่าเพราะว่า
มี มีวอลเลย์ด้วย วอลเลย์แข่งทุ่มทุ่มครึ่งเออ
อ้าวเหรอเพราะว่าวันนี้นี่ไม่มีคิว
วัน
เก้าเก้า วันนี้นี่ โอ้โห บิ๊กแมตช์เลยนะอิตาลีสเปนเลยนะ
อ๋อ เออ ก็เดือดดี เดือดดี
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอ รอ timing หน่อยนะ อ่าโปรแกรมก็คือ
เออ
สองทุ่ม สโลวีเนียกับเซอร์เบีย แล้วก็มาห้าทุ่ม
อืม
เดนมาร์ก อังกฤษ ปิดท้ายตีสอง
คู่นี้นี่พะโล้อีกเปล่าเนี่ย อังกฤษเกิดแบบ
เดือดนะ
เฮ้ย กูมี สามแต้มอยู่แล้ว
<chuckles> เฮ้ยนี่เขา
กูเอา
นี่เขา Rematch รอบรองยูโร สองพันยี่สิบ
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เดนมาร์กโดนอังกฤษจุดโทษอะ
เออ ใช่ ๆๆ
เออ
แล้วก็คู่ดึก เอ๊ย คู่เช้าสิ สเปน อิตาลีเออ
ตีสอง
สั้น ๆ สโลวีเนีย เซอร์เบีย
ผมว่าเซอร์เบียต้องชนะอะ เพราะเกมแรกไม่มีแต้มไง แพ้ แพ้อังกฤษมาวันนี้ต้องชนะเท่านั้น แต่เดี๋ยวแม่งก็เหมือน <tsk> เหมือนโครเอเชียอีก แต่ผมดูแล้วสโลเวเนียมัน อ่ะผมให้เซอร์เบียเต็มใจเฉือนได้
อา
บิ๊กแชมป์ว่าไงอ่ะ
อา ก็คิด คิดคล้าย ๆ กันว่าเซอร์เบียก็มีของนะ ดูอังกฤษเคี้ยวยากอยู่นะเกมแรกนะ
อ่า เออ
<chuckles>
อ่ะคู่สองดีกว่า
หรือว่าอังกฤษหมูเองวะ หรือว่าอังกฤษหมูเองวะ <chuckles>
คู่สองดีกว่า เดี๋ยวรู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ เดนมาร์ก อังกฤษ
ต่างประเทศตลาดหุ้นนี่คือแค่ชนะก็โอเคแล้วนะ
เดี๋ยวรู้เลยยังไง
มันน้อยผิดปกติเปล่า
อ้าว ก็ทีมเขา เขามีความช่ำชองในการเข้ารอบชิงไง
เหรอ
ปีที่แล้วรอบชิง <laughs> ไม่ได้มีช่ำชองอะไรหรอก
เหรอ ผมว่า
อ เออ
เพราะว่ามันมาจากเรตมันมาจากเกมแรกนะที่อังกฤษแม่งจะเอาประตูเดียวแล้วเลิกอ่ะ
ยังไง
แม่งก็เลยแบบเปิดมาอย่างเงี้ย อืม
เออ เป็นไงยากเลย
ผมว่าเดนมาร์กไม่แพ้อ่ะ
เออ เดนมาร์ก โอ้ ยา เบรนท์ฟอร์ดออกตัวแรงขนาดนี้
ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ไง ไอ้ยาไอ้บิ๊กแชมป์แบบ
<chuckles> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาขยี้แล้วนะ <laughs>
เออ ไอ้ยา
เออ คุณดูถูก จู๊ด เบลลิ่งแฮม ผมนะ <laughs>
โอ้โห แม่ง โดนเดนมาร์กล่อให้อ่ะ เดี๋ยวบอกเลย
เออ คุณดูถูก จู๊ด เบลลิ่งแฮมอ้าว
เดี๋ยวโดนรัสมุสฮอยลุน
สเปนอิตาลีอะ
สเปนอิตาลีผมมองว่าสเปนไม่แพ้นะ
เออ <unintelligible>
อยู่ที่ว่าจะชนะได้เปล่า เพราะว่าเอาง่ายๆบอล speed บอลคนละอย่างกัน สเปนเขาแบบเน้นแน่นอน แล้วก็ดึงช้าได้ดึงเร็วได้ ถ้าจะเร่งก็มาได้
เออ
แต่อิตาลีเหมือนมี speed เดียวอ่ะ ขับไปเรื่อยๆ เหมือนรถเฟียสอ่ะ
เออ
เหมือนแบบเวสป้าขับกินลมไปเรื่อยๆ
เออ ๆ
แต่สเปนเหมือนแบบมันเร่งเครื่องได้ ผมมองว่าสเปนอยู่ที่ว่าจะชนะหรือเสมอ เท่านั้นหน้ามุมแพ้น่าจะน้อยมาก
คุณเนี่ยเป็นบอล บอลซาดิสม์นะ ไม่ค่อยเชื่อในบอลแบบ อ่า จังหวะแบบเนิบๆนิ่ง
เหรอ
ๆแน่น
เหรอ
ๆ นะ ผมนี่โคตรชอบเลย อิตาลีเนี่ยบอลเนิบ
เหรอ
ๆ นิ่ง ๆ แน่น ๆ เนี่ย
ผมบอกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ถ้าโดนทีก็เด้งนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คนดูอิตาลีคุณก็มาบ่นบอกโอ้โหแม่งง่วงนอนว่ะ
เออ
เหมือนกับสวิตกับไอ้สกอตอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวคุณก็บอก
<laughs> จริง ๆ ๆ เออ <laughs> กูไม่น่าดูตี
แม่งง่วงนอน
สองเลย เออ แล้วแม่งไม่ใช่อะไรนะเว้ย
เออแม่งง่วงนอน
คือ ห้า ทุ่มจบนี่ ม กูว่ายานอนหลับว่ะ <laughs> แล้วมาเจออิตาลีหนังชีวิตอีกนี่เหนื่อยเลยนะชีวิตนี้
โอ้โฮ เออ แต่คุณเชื่อผมเปล่า
เออ
ผมว่า ส สเปนเสมออิตาลีอะ เดี๋ยวแม่งก็แบบ โอ้โฮ ไม่อยากแบบ นึกออกเปล่า เดี๋ยวไปแพ้ใครไปเสียแพ้นี่เสีย
เออ ๆ
Momentum นะบอลทัวร์นาเมนต์เงี้ย
ถูก ถูกๆ
เออ
แล้วผมบอกอย่างหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นแบบ
อันนี้ อันนี้ผมวิเคราะห์ส่วนตัวนะเซียนสน ผมว่านัดที่
อืม
สอง ในยูโรอะ แม่งง่วง เอาจริง ๆ
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันแบบเล่นกันแบบซึงเชงไปไง
เพราะว่ามันได้เสียไปแล้วเกมแรกไง
เออ
ใช่ ใช่
แล้วผมบอกเลยนะใครเป็นสายแบบนักสู้นะ
ๆอันนี้คือ
วันนี้เนี่ยมีโอกาสเลยนะ เชียร์เสมอ สาม คู่เลยเชื่อผม
เย็ดมา
มีโอกาสออกจริง ๆ เซอร์เบียจริง ๆ มีแต้มหนึ่งก็โอเค
เหรอ
สโลวีเนียก็บอก อา งั้นกูไปลุ้นนัดสุดท้าย อะ ถูกเปล่า
เออๆ
เดนมาร์กกับอังกฤษก็แบบ
ๆๆก็มีสิทธิ์
อา งั้นแบบ เออ กูมีแต้มหนึ่งโอเค แบบไปลุ้นนัดสุดท้าย สเปน อิตาลีนี่ โอ้โฮ มุมเสมอกว้างสุดเลย
เออ ใช่ ๆ
เออ เผลอ ๆ เจ๊ามา สาม คู่นี่แบบฮาเลยอะ
<chuckles>
เออ
เออ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูว่า ใครเชื่อเซียนสนก็อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะไปกินแบบอะไรนะ เอ่อที่คุณชอบกินอะ
ไปกินไหตี่เลา
เออ ไหตี่เลา ช่วงนี้ หรือว่าถ้าแบบว่า
เออผมไม่ได้ชอบกิน คุณน่ะชอบกิน คุณพาลูกพาเมียไปกิน
สุกี้
คุณไฮโซอะ
เฮ้ยโอ้ ร้านโปรด ร้าน ร้านโปรดจริง ร้านโปรดจริง แล้วก็สุกี้ตี๋น้อย
เหรอ
สุกี้ตี๋น้อย <laughs> ร้านเราร้านเราต้องสุกี้ตี๋น้อย
เออ
แนวเรา
เออ
เออ ๆ อา โอเคครับประมาณนี้นะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนบิ๊กแชมป์อย่าลืมนี่ด้วยพรุ่งนี้เนี่ยนอกจากคุยเรื่องยูโร
ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยโคปาอเมริกาด้วย
โอ๊ยไม่เอาแล้วด่าเช้าไป
พรุ่งนี้นี่โคปาอเมริกาเตะแล้ว เจ็ดโมงเช้า อาร์เจนเจอแคนาดาเนี่ย ก็แถม ๆ ไปหน่อยเออเมสซี่
โอ้ บ้านบ้านเราไม่มีถ่ายทอดสดนี่ บ้านเราไม่มีถ่ายทอดสดนี่
เหรอ เดี๋ยวก็มีมั้ง
เออ ไม่น่ามี
อืม
โอ้โฮ เช้าขนาดนี้ดูบอลยูโรก็แย่แล้ว จะมาดูอะไรเช้าอีก เซียนโสก็นักสู้เหลือเกิน ในชั่วโมงเนี้ย
เออ ก็บางคนเขาอยากดูแบบเมสซี่ไง
เออ
ดูบราซิล ดูอาร์เจน เออ
เออ จริง ๆ ก็มี สอง ทีมแหละที่คนตามอะ เออถ้าอย่างงี้ถ้ามีผลอะไรเดี๋ยวว่ากันดีกว่า
ใช่ๆ ๆ
โอเค
ได้ครับได้
อะวันนี้ขอบคุณเซียนสนมากครับ กับเกาะติดยูโรวันที่
ได้
หก เลยนะเผลอแป๊บเดียว
วันนี้เป็นวันเบา ๆ แล้วกัน แต่พรุ่งเนี้ยผมว่ามีประเด็นเยอะ พรุ่งเนี้ยเตรียมมาด่าอังกฤษได้เลย
โอ้
หรือถ้ามันเล่นดีอะ
เออ
ถ้ามันยิง สาม ลูกอะ บิ๊กแชมป์ บิ๊กแชมป์เอา เอาเท้ามา มาวางหน้าผมเลย เออถ้ามันยิงสามลูกอะ
<laughs> อาตามคำพูดนี้นะ คุณ คุณผู้ชมจำคำพูดนี้ไว้นะครับ
เออ
ได้ดูแน่นอน
แต่
ได้ดูแน่นอน
แต่ถ้ามันไม่ถึงอะ ถ้ามันยิงไม่ถึง สาม อะ
กูว่าแม่ง ขนาดแม่งชนะ หนึ่งศูนย์ แม่งยังโดนด่าแบบสวนกันทั้ง ทั้งโลกเลย <laughs>
โอ้โฮเจอเซอร์เบียมันยัง ซ มัน เจอเซอร์เบียมันยังชนะลูกเดียวเลย แล้วเจอเดนมาร์กครั้งที่แล้วจำได้เปล่า
เออ
ถ้ามันไม่ได้จุดโทษ สเตอร์ลิงอะ แม่งก็พะโล้อังกฤษอะ
เออ ก็จริง ก็จริง
เออ
<chuckles> อะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ครับ
ขอบคุณเซียนสนนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย